นกเขาใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายไก่ ตามตำรานักเลงนก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บันทึกว่า นกเขาใหญ่ตัวใดมีลักษณะคล้ายไก่ นกลักษณะไก่มีห้าอย่าง อย่างหนึ่งไก่เขียวสาลิกา อย่างสองไก่ประดู่หางดำ อย่างสามเรียกว่าไก่เยีย อย่างสี่ไก่เหลืองหางขาว อย่างห้าเรียกว่าไก่เถื่อน จงเอาขนไก่แต่ละอย่างมาพิจารณาดูให้แน่ ว่านกนั้นเหมือนไก่ชนิดใด ถ้าขนเหมือนไก่อย่างหนึ่ง ก็จัดเป็นชั้นนกโท พิเคราะห์ตรงขนสร้อยประดู่ ถ้าเหมือนกันชัดจึงจะดี ในตาก็ให้ดูตามตาว่าจะเหมือนไก่ชนิดใด แม้นเหมือนไก่เยียประดู่เหลืองเถื่อนหรือเขียวสาริกา ส่วนตัวนั้นเหมือนไก่ใด ถ้ารูปเหมือนกับไก่เถื่อน ต้องขันสองกุกจึงจะดี ถ้าแม้นเหมือนเหลืองหางขาว ต้องขันกุกห้อยจึงจะดี ถ้าเหมือนไก่ประดู่หางดำจะต้องขันหลิ่วจึงจะดี ถ้าแม้นได้อย่างไก่เยีย ขันหลิ่วแกมกุกจึงจะดี ถ้าอย่างเขียวสาลิกา ต้องกุกเดียวจึงจะดี นั่นนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะไก่นะครับ นกของท่านใดมีลักษณะไก่แต่ตรงตามตำรา ก็ไปดูได้นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงความเชื่อ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็สุดแล้วแต่ท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ